หากถามมุสลิมที่อยู่ในย่านสวนหลวงรามคำแหงกรุงเทพมหานคร ว่าวันนี้แก้บวชที่ไหน วันนี้ละหมาดตะเราะเวห์ที่ไหน หลายคนคงนึกถึงมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย และวันนี้ค่ะ Ramadan Journey ดีใจที่ได้เจอ และพาเดินทางมาที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้น มีการเตรียมพร้อมในการอำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องมุสลิม ในการทำอามานอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอน เดือนอันประเสริฐนี้ค่ะ
การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นที่มูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดเลี้ยงละศีลอดทุกวันนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วทางมูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณหลายๆท่านนะครับได้ดำเนินการจัดเลี้ยงละศีลอดให้กับทูตของประเทศมุสลิมต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งการจัดงานเลี้ยงละศีลอดก็ดีการจัดงานรอมฎอนในการเลี้ยงทูตต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับเราได้มีการจัดกันทุกปีนะครับพี่น้องหลายๆท่านนะครับโดยบริเวณใกล้เคียงก็ดีหรือว่าอยู่ที่อื่นก็ดีเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมละศีลอดได้นะครับสถานที่ของมูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนทั่วไปรู้จักเป็นอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าสถานที่ในการที่จะมาร่วมในการละศีลอดนั้นสามารถจอดรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่มูลที่หรือว่าจะเป็นที่ใต้ทางด่วนซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันซึ่งเราได้ประสานงานกับทางการทางพิเศษไว้เรียบร้อยแล้วในการใช้สถานที่ในการจอดรถนะครับหลังจากละศีลอดแล้วเราก็จะมีการละหมาดร่วมกันละหมาดตอรอเวียห์นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะนั่งอ่านกุรอานหรือว่าจะพบปะอะไรกันต่างๆกันก็สามารถดำเนินการได้เพราะว่า มูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในรอมฎอนนั้นเราจะเปิดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนแล้วก็ต้อนรับพี่น้องมุสลิมทุกๆท่านที่จะมาร่วมละศีลอดนะครับการจัดละศีลอดของมูลที่เพื่อศูนย์กลางนั้นที่เป็นประจำมาทุกปีนั้นก็เนื่องจากว่าบางครั้งนะครับประชาชนที่จะกลับบ้านก็ดีหรือว่ากลับจากที่ทำงานก็ดีเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านก็ไม่ทันเวลานะครับเพราะว่าเลิกงานใกล้เคียงกับเวลาละศีลอดก็เลยผ่านมาที่นี่ที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็มีประชาชนนักศึกษาคนที่อยู่ใกล้เคียงมาร่วมละศีลอดตลอดเวลาขอต้อนรับทุกๆท่านแล้วขอให้พี่น้องมุสลิมได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนนั้นให้สำเร็จรุ่ล่วงไปตามความตั้งใจครับ
กับผมได้มีหน้าที่นะครับ เป็น ผู้อำนวยการสำนักงานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางนะครับจะดูแล รับผิดชอบนะครับ ในเรื่องต่างๆ ในเรื่องแรกนะครับของที่ผมดูแลนะครับก็คือภายในสำนักงานมูลนิธินะครับที่คอยดูแล เจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานมูลนิธิในเรื่องของการรับบริจาคท่านใดนะครับที่จะมาร่วมบริจาคในการที่จะบริจาคในเรื่องของสกาดหรือกองทุนต่างๆนะครับเราก็จะมีหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่คอยรับบริจาคต่างๆนะครับในสำนักงานมูลนิธิก็จะเป็นเรื่องของการจองสถานที่นะครับสำหรับผู้ที่จะมาเข้าใช้ ในการบริการในสถานที่ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมีการดูแลความพร้อมของร้านอาหารต่างๆนะครับในศูนย์กลางนะครับในมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาหารหรือร้านค้าด้านหลังนะครับเราก็จะต้องคอยดูแลในเรื่องความปลอดภัยหรือดูแลในเรื่องของร้านค้าเขาเนี่ยได้ รับ ความสะดวกเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับผมก็จะดูแลในเรื่องของ ภูมิทัศน์ด้านล่างนะครับสนามหญ้านะครับด้านนอกนะครับในตรงนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการประสานงานกับสำนักงานเขตต่างๆอาทิเช่นนะครับเรื่องของการตัดแต่งต้นไม้นะครับการจัดเก็บขยะนะครับหรือการล้างทำความสะอาดในพื้นที่หรือแม้กระทั่งในการรดน้ำต้นไม้นะครับตรงนี้เราก็ขอความร่วมมือจากสำนักงานเขตนะครับหรือสำนักงานสิ่งแวดล้อม นะครับที่เราขอประสานได้นะครับในส่วน ที่3นะครับ เราก็จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยเข้ามาใช้ในการละหมาดเนี่ยเราต้องมีความปลอดภัยเกิดขึ้นเราก็จะมีจัดถังดับเพลิงนะครับเตรียม วางไว้ตามจุดต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเตรียมที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อจะติดตั้งตามมุมต่างๆเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับเมื่อเข้ามาในสถานที่ของเราเนี่ยนะครับได้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ ความสะอาดในเรื่องของห้องสุขาตอนนี้กับผมเนี่ย ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับในเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับเอามาดูแลในเรื่องของห้องสุขามาทำความสะอาดทุกเวลานะครับตอนที่หลังละศีลอดก็ดีหรือตอนละหมาดตะเราะเวะห์ก็ดีนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ให้ความสะดวกนะครับก็จะพยายามจะทำให้ผู้ที่มาประกอบมาทำอามัลอิบาดะห์นะครับให้มีความมั่นใจและสะดวกสบาย ยิ่งขึ้นนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยในครั้งนี้นะครับจงรู้สึกสบายใจนะครับและก็มั่นใจในมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางนะครับ
ค่ะก็ปกติแล้วนะคะจะมาใช้บริการที่ศูนย์กลางนะคะเป็นประจำอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละหมาดวันศุกร์นะคะที่จะมาพบปะพี่น้องนะคะแล้วก็ได้ทานข้าวร่วมกันนะคะก็จะมีในส่วนของร้านอาหารนะคะแล้วก็ร้านเสื้อผ้านะคะรวมถึงร้านหนังสือด้วยนะคะที่จะเปิดบริการให้คุณมาจับจ่ายใช้สอยได้ตามสะดวกได้เลยนะคะในทุกวันศุกร์ค่ะแล้วก็ในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะทางศูนย์กลางนะคะยังมีการเปิดสถานที่ให้เรานะคะมาร่วมละศีลอดด้วยกันนะคะแล้วก็ในยามค่ำคืนก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะละหมาดตอรอเวียะห์ร่วมกันนะคะซึ่งที่จอดรถแล้วก็สถานที่ละหมาดเนี่ยห้องน้ำนะคะเปิดให้บริการอย่างเต็มที่แล้วก็กว้างขวางมากเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะที่เปิดสถานที่ละหมาดให้กับเรานะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการใช้งานพื้นที่ในการละหมาดตอรอเวียะห์ละศีลอดร่วมกันนะคะต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิเป็นอย่างมากเลยค่ะเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะที่อยู่บ้านหรือว่าไม่มีเพื่อนนะคะในการละศีลอดนะคะก็อยากเชิญชวนมาละศีลอดที่ศูนย์กลางนะคะเพราะที่นี่เนี่ยคือบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากเลยถ้าใครที่อยู่บ้านนะคะแล้วไม่มีพี่น้องหรือว่าไม่มีเพื่อนนะคะสามารถที่จะมาละหมาดร่วมกันละศีลอดร่วมกันที่นี่ได้เลยค่ะ
การมาใช้บริการ สถานที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ก็กับผมก็จะใช้ โอกาสใน การละหมาดวันศุกร์บ้างนะครับแล้วก็และยิ่งเป็นเดือนรอมฎอนนะครับก็จะมาร่วมละศีลอดนะครับแล้วก็ละหมาดตะเราะเวียะห์ร่วมกันที่นี่ครับผมบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความรู้สึกมีความสุขอิ่มเอมครับแล้วก็เรื่องของสถานที่นะครับบนมัสยิดอาคารมัสยิดก็ตอนนี้ก็ได้รับความสะดวกสบายนะครับมี air condition ในการเปิดให้สำหรับ ผู้ที่ได้ละหมาดนะครับส่วน ด้านของ ห้องน้ำนะครับก็ได้รับความสะดวกสบายนะครับน่าใช้นะครับสะอาดสะอ้านครับต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วน ในทั้งหมดในการจัดการนะครับครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนละศีลอดมีการเลี้ยงอาหารละศีลอดนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะครับก็แวะเข้ามาก็เรียนเชิญนะครับที่นี่สะดวกสบายนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับบรรยากาศการละศีลอด และการละหมาดตะเราะเวห์ที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำหรับรอมฎอนในปีนี้ มีอีกหลายๆท่านค่ะ ยังได้ฝากขอบคุณมากับทาง Ramadan Journey นะคะ ฝากขอบคุณถึงประธานและคณะกรรมการบริหารของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคในการละศีลอดตลอดเดือนรอมฎอนนี้ค่ะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนคุณงามความดีของท่าน ดังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่า ผู้ใดที่เลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอด เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับผู้ถือศีลอด โดยที่ผลบุญนั้นไม่ได้ลดน้อยไปจากผู้ที่ถือศีลอดแต่อย่างใด รอมฎอนเดือนแห่งการแบ่งปัน เดือนแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถือเป็นความสุขที่หลายๆคนหยิบยื่นการให้ซึ่งกันและกันค่ะ